Skal ta en bil. Bare sitte og passe på. สวยมากทุกคน งานหน้าร้อน เขาจะเอารถมาโชว์กัน นู้นคันหนึ่ง อยู่ฝั่งนู้นก็มีนะ เยอะแยะไปหมดเลย นู่น อีกสองคัน นู่นสองคันหนึ่งเห็นไหม จอดอยู่ฝั่งนู้น แล้วก็อยู่ฝั่งนู้นด้วย สองสามคัน ตรงนู้นกี่คัน หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปดคัน อันนี้ก็สวย รถเก่าๆ จะมีราคามาก รถสมัยเก่านะ สวย คนเยอะๆ ขนาดฝนตกนะเนี่ย เมื่อกี้เราซื้ออันนั้น อะไรนะ ชาลอตเหรอ กับลูก นั่งตรงนู้น นี่พาไปเดินดูรถฝั่งนู้น Er du ferdig med is? Er det godt?
Kjempebra.
Vipper du med den? Grise litt. ดู คน
Vi går hjem. Masse måker.
Vil du gå hjem?
Ja.
Jeg skal gå til hagen. Jeg er litt usikker om jeg rekker.
Vi rekker det sikkert.
Mm.
10 av, nei, jeg mente 12 av 10 churros.
Mm. Mm.
12 churroser av 10 churros.
Mm.
Det er så mye bedre.
อร่อย นุ่มใน เหมือนทำเองอะทำเองที่เอาไปทอด ก็ทำแล้วแช่แข็งเอาไปทอด ไม่อร่อยเลย
Se på den store måka! Så du den?
Ta det her.
Hva koster den her?
Så vil du ha med eller is? Vi har kun soppen. Soppen i en plass.
Det der.
Der borte soppen. Det der. Bare du går og setter det her på at gå soppen, så kan man hente den her.
Å ja, det.
Ja.
Så skal spille.
ตัวเล็ก
Jeg må ta
อืม
Det er så mye sukker.
อืม Jeg skal gå og se to byen og så på denne sida. Og gå rundt. Du må ha med deg den her. Sett den ned, for hvor mange har du?
Nei.
Jeg kan ikke ha så mye med meg, for jeg skal filme. Tøm den her inni din. Ja.
Jeg tar en sånn.
Jeg kommer hen spise heller når jeg er hjemme i lag med deg, for jeg kan ikke nå.
Jeg har lyst til å ha den her
Ja. Noen soppen.
Det er der borte.
Da er det.
Ja, ok, jeg drar hjem.
Ja. เดี๋ยวนะทุกคน พูดยังไม่ได้อยู่ในหมวดกินค่ะ <laughs> ขออภัย <laughs> ทิ้งขยะแป๊บ งานโชว์รถ เออเดี๋ยวดิน Kjempefin. อืม รถแกเนี่ยสวยมาก สุดยอด รถแก ราคา จัดหนักจัดเต็ม แกกลับแล้วมาโชว์ ก็จะขับรถมาโชว์เป็นงานแฟร์เนาะ ใช่ไหมบ้านเราเขาเรียกงานอะไร นี่ อันนี้คือสุดยอดมากเหมือนกัน สวยมากคันนี้ สุดยอด ดูล้อนะทุกคน อลังการงานสร้าง นี่นะ แม่12 สวยมาก งานโชว์รถนะ คันนั้น คันหนึ่งอยู่ข้างล่างนะ ส่วนมากเขากลับกันหมดแล้วเรามาสายไป นี่มัน6 โมงแล้วคนเขาเริ่มกลับบ้านเขามาแต่เช้า ตาตะกี้ก็กลับไปแล้ว สุดยอด นี่มันสมัยนู้นเลยนะเนี่ย รถแบบเนี้ยทุกคนเห็นไหม ล้ออยู่ในเนี้ยล้ออยู่ข้างไง โอ้ คันนั้นก็เอากลับแล้ว สมัยไหนไม่รู้เนี่ยรถรุ่นนี้เห็นไหม สมัยเก่ามากๆเนี่ย สมัยนู้นนานหลายปีมาแล้ว แก่เก่าแก่สุดๆรถสมัยนั้น <laughs> กลับมารถเขา สุดยอดใครมีไว้ในครอบครอง ตาเปล่าเนี่ยโอ้ยจริงด้วยรถของแก แกมารับ เขาจะกลับแล้วเนี่ย ดูนู่น สมัย แกมารับรถแก แกจะกลับแล้ว สวยมากนะทุกคนเห็นไหม อลังการ นู่นอีกคันหนึ่งจอดอยู่นู่นเขากลับหมดแล้วที่จริงนะเต็มเลย พรุ่งนี้เราก็ไม่ว่างมาถ่ายนะ เราต้องไปทะเล เที่ยวทะเลพรุ่งนี้ ที่จริงอะเยอะเขาจอดเต็มนี่ เราออกมาสายแล้วเราก็ไป ร้านหนังสือเราก็ไปซื้อของในห้างแล้วเราเพิ่งจะออกมา นี่มัน6 โมงแล้วคนเขาก็เลยเริ่มกลับ เริ่มมารับรถเนี่ยค่ะ รถกลับนี้ช่วงเรามานี่ก็กลับ2 คันแล้ว นี่ มันค่ำแล้วเขากลับบ้านไปกินมิดดอกกันแล้วไปกินข้าว รถเก่าๆนะ อายุละ100 กว่าปีมาทั้งนั้นเลย อันนี้ก็แต่ปีพศอะไรเนี่ย1958นะ คิดดู1958ส่วนคันนั้นที่ตานั้นรับไป1985นี่1958นี่เก่าเข้าไปอีก แต่รถที่ตามารับตะกี้ไม่ได้ดูเพราะแกขับไปแล้ว แกมาพอดีไงเราเลยไม่ได้ถ่าย หน้ารถ เขาจะเขียนไว้เนาะ ว่ารถเก่ากี่ปีกี่ปีอะไรเงี้ย ยิ่งเก่ายิ่งมีราคาแพงนะทุกคน ไม่เหมือนคนนะ <laughs> ยิ่งเก่ายิ่งแก่ ยิ่งไม่มีราคา สุดยอด โอเคค่ะ เราเอาจักรยานมา อันนี้น้ำ ไม่ให้ เด็กๆเล่น แต่วันนี้ไม่มีแดด พรุ่งนี้มีแดดไง เราเลยจะไปเที่ยวทะเล ก็จะไม่ได้มาถ่าย เพราะเขามีงานนี้ มันตั้งแต่เมื่อวานนะงานเนี้ย เมื่อวานแล้วก็ถึงวันอาทิตย์ งานเนี้ยยาวไป นี่จักรยานเราล็อกไว้ ตัวเล็กกลับบ้านไปแล้วนะ งงเหมือนกันแล้ว คนเยอะๆเราไม่ได้ถ่ายคนนะ เพราะว่า เขาจะเอาโอเคค่ะ นี่ก็จะพารถกลับแล้ว ได้ อะไรมั่งซื้อของตะกี้ก็ได้แจ็คเก็ต เสื้อสูทตัวหนึ่งไปใส่ที่ทำงาน แล้วก็ เสื้อเชิ้ต ตัวหนึ่งสีฟ้า สีฟ้าทั้งคู่เลย ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาสีอะไร ที่จริงเราชอบสี อะไรนะ สีครีม เสื้อสูทสีครีมตัวนั้นน่ะสวย ทีนี้มีสีฟ้าด้วยเลยตัดสินใจไม่ได้เลยเอาสีฟ้า เจ้าสองตัวก็ จะไม่ได้เสื้อเชิ้ตตัวนั้น เราก็เลยเอา ตัวเดียว เดี๋ยวนะ ขออภัยแป๊บแป๊บ เราปลดล็อกจักรยาน โอ้เต็ม หมวกก็ตกดูทุกคน โชว์แป๊บหนึ่ง นี่ สีสวยไหม ไม่เข้มขนาดนั้นนะ เป็นฟ้าอ่อนๆ ฟ้าอ่อนนะ ไม่ใช่ฟ้าแบบสีเข้มเหมือนในกล้องนี่ ในโทรศัพท์ เป็นสีฟ้าอ่อนๆ ทั้งคู่ สองตัว เสื้อสูทตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นเสื้อ เชิ้ตนะ เสื้อเชิ้ตคอปก ตัวหนึ่ง โอเค ก็จะกลับแล้ว พรุ่งนี้ไปเที่ยวทะเล ทะเล ทะเล โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะ บ้านเราอยู่ตรงนู้น ข้างบนนู้น โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยคุยกัน สวัสดีค่ะ